สวัสดีครับโด่งนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยโด่งก็มีปัญหาผิวเหมือนหลายๆท่านนะครับผมหนึ่งคือสีผิวไม่สม่ำเสมอนะครับผม ผิวแพ้ง่ายนะครับผมมีผดผื่นนะครับผมที่สำคัญคือโด่งเป็นโรคภูมิแพ้ครับผมดังนั้นเนี่ยรอบดวงตาเนี่ยโด่งจะคล้ำง่ายกว่าคนปกติมากนะครับผมซึ่งปัญหาเหล่านี้โด่งพยายามจะรักษามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นซื้อครีมขวดแพงๆมาทานะครับผมก็ไม่หายหรือหาคุณหมอถามว่าระหว่างหาหายไหมก็หายนะครับผมแต่แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่พอเราเลิกหาปุ๊บปัญหานี้ก็กลับมาอีกนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมอาหารผิว Jvava ที่ช่วยผมตรงนี้ได้หลังจากที่โด่งลองทานมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับผมปัญหาผิวเราเนี่ยก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นสีผิวอะครับจากเดิมที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับผมผดผื่นเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าหายไปอย่างชัดเจนนะครับผม ปกติก่อนที่จะซื้ออะไรเนี่ยโด่งจะมีการศึกษาหาข้อมูลมาอย่างดีอย่างอาหารผิว Jvava เนี่ยโด่งมั่นใจแน่นอนเพราะว่าส่วนผสมเขาเนี่ย นำเข้าจากญี่ปุ่นมาหมดแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเป็นออร์แกนิกนะครับผม 100% นะครับผมดังนั้นเนี่ยมั่นใจปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอน สำหรับสาเหตุที่โด่งดูแลผิวตัวเองนะครับผมเพราะโด่งเชื่อว่าการที่เราจะออกไปพบปะผู้คนนะครับ สิ่งแรกที่เขาเห็นเราเนี่ยก็คือผิวพรรณหน้าตานะครับผมถ้าเกิดเราดูแลผิวพรรณของเราให้ดีจากภายในเนี่ย มันก็เสริมความมั่นใจของเราทำให้เรากล้าไปพบปะผู้คนและมีความมั่นใจในการทำสิ่งต่อๆไปในอนาคตนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนเนี่ยกำลังหาผลิตภัณฑ์อาหารผิวที่จะดูแลตัวเองนะครับผมโด่งขอแนะนำเลยครับอาหารผิว Jvava ครับผม